อย่าล้มนะครับผมรอซ้ำ เอฟ ซี พี่ตีครับ <laughs> น้องพีน้องพี มีมานะ
มีมานะพี่ สองตี ไม่รู้ตี
ที่เดียวที่เดียว
ข้างบนนะพี่
ที่เดียวจะมีมา
กำมลกลัวอะไรแล้วมา
อืม
ไม่รีบ เอ้ยแม่งไปแล้วแม่งไป
ออกแจ้งเตือน
ไปแล้วมันไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
ที่ไหนอะ
เขาออกออกไปข้างนอกตัวหนึ่งพี่แล้วก็อยู่ข้างในประมาณสามตัว ที่เห็น แวบ
พี่เข้าลงรถพี่เข้าลงรถ
กี่ตัว
เต็มที่เลย
ขับรถออก
สาธุเก้าเก้าหนูจะเชื่อ
เอาเลยเพื่อนมันต้องวกกลับมาเอานั่นนะ
ขับรถออกไปสองคัน
เขาวนมาแล้วพี่เขาวนลงมาแล้ว
วนวนออกด้วย
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยโดดโดดลงมาเขาโดดเขาโดดลงแล้วพี่เขาโดดลงแล้วเขาโดดลงแล้ว
ลง สเกล แตก นี่นี่นี่อยู่บ้านหลังนี้
เลือดเลือดเลือด
โดนวิ่ง อยู่หน้าพี่
Friendly K nine unit incoming.
เขาไปจับเจอบอท นั่นไงกูว่าแล้ว
E M P drone has been deployed.
มาจากตรงบ้านนะ
เฮ้ยมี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 คนยิงคนยิง
เฮ้ยทนายอยู่นู้นเล็งฟรี แตก
อยู่ในบ้านนะ
นี่ครับ รอ skill ด้วย
ตาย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 
นอนหมอบอยู่นี่
โอ้ยโดน
ตรงนู้นด้วยนะ
โดนเขาบนเขาบนเขา
ตรงแท้งด้วยนะ
โอเคครับ
เกมแม่งเลยไหม
อุ้ยระเบิด หมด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 อันนี้หมด
Friendly canine unit incoming.
เหมือนข้างหลังมีครับ
Airdrop.
ข้างหลังพี่ข้างหลัง
นู่นอีก เอาไป
Half of the teams are eliminated.
เดี๋ยวพี่พี่ซ้อนอยู่ นี่ตรงนี้ข้างบน ยิงอยู่นะ โอเค
หมด
โดดเหรอ
ไอ้เหี้ยตรงนี้เต็มเลยชิบหาย
บนสุดแล้วพี่ ไปอยู่บนสุดเลย
ไปโดนสไนแหลม
ล้มล้มหนึ่ง ล้มหนึ่ง
โดนสไนแหลมทั้งนี้ร้อยเก้าห้า
มัน
ทางร้อยเจ็ดสิบ
ผมกำลังชุบคอลัมน์อยู่ใจเย็น ใจเย็น มีคนมาแอร์ตายอีกแล้ว
อืม
ข้างข้างล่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 าง เดี๋ยวผมทิ้งทิ้งล็อกฮอแล้วเด้อ
ข้างล่างมี perk ไอ้นี่นะ perk ลูกซองทองนะครับ แต่เขายังล้มอยู่นะ มีรถมา
ไม่มีล็อกฮอแล้วนะ
มีรถเข้าพี่
ไม่มีไม่มีล็อกฮอแล้วเด้อ
รถเขาจะเก็บเพื่อนยากหน่อย
โอ้โห ไม่รถไม่แตก
Teammate has been killed.
ยิงก็ไม่แตกผมอยู่บนรถอยู่เลย
โอ้ยเฮ้ยชิบหาย
Help them return to the battle.
ได้ไหมนะ
นึงนึงนึงเดี๋ยวรอ
ที่อื่นเหรอ
ใช่ใช่เต็มที่เลย
ตีตี
สอง ล้มสอง
ชิบหายผมไม่เห็นเขาอะพี่
เจ็บสอง
หมดตีนี้หมดตีนี้หมดแล้ว
โอเค
Dog tags have been scanned successfully.
กล่องสีแดงกล่องมอนเดอร์
Your teammate will
โอเคครับ
เดี๋ยวไป เก็บเด้อกล่องแดงอยู่ข้างหลังเหรอ
return to the battle.
บ้านนี้แล้วพี่บ้านนี้
อยู่อยู่นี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 ่อยู่นะ
อ้าวตรงข้างนั่นตัวของของพี่ที่บอร์ดเหรอ
นี่นี่คนคนคนนี่สโน
มาอยู่นี่ตัวหนึ่ง
ชิบหายผมขับตามบอร์ดเฉย
คนคนอยู่ฝั่งนี้พี่
กำลังไปกำลังไป
นี่ใครโดดลงมา
ผมผม
โอ้ย
Airdrop
เดินรถไปก็ได้พี่ตีไป
ตายยัง ถึงเขาหนี
เฮ้ยมนมนหลังหลังหลังสองตัวมนหลังมนอ่ะ โดดโดดโดดลงมาที่เดิมนี่นี่โดดมานี่แล้ว
สโนเข้า
Airdrop has been delivered.
โอเค ไม่ตาย
ข้างบนข้างบนข้างบน ข้างบนตายยังมอส
เอาวงกดไหม
พี่ตาย
ไอตัวไอตัวที่หนีอะตายแล้ว
อาคารอยู่นะพี่
ยังผมอยู่กับผม อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ตายวง
อ้าว
ออก ล้ม
โอ้โหนิดเดียวจะตายแล้วพี่
ล้มล้มล้ม มีเท้ามีเท้าหน้าพี่
ไปเท้าพี่
อยู่ข้างล่าง อยู่ชั้นลอยข้างล่างโหนสลิงขึ้นไปนะ วาง
นี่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 อยู่ข้างล่างพี่ตัวแม่ชีอ่ะ ตัวตัวแม่ชีตัวแม่ชี
บอดนะ
มีตัวนึงมีตัวนึง เฮ้ยผัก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 
จ้ะ
อ่าถอย
ผักเล่นผักเล่น
<laughs> ท็อปท็อปท็อป สะบัดไปโดนพอดี ท็อปมาคนเดียว